ครับ วันนี้ก็ จะมาให้อาหารปลากันนะครับ ทำบุญกันหน่อย ทำบาปมาเยอะแล้วอุ้ยมีเต่าด้วย
โอ้ มีแต่ปลาดุก น่ากินมาก นี่
อ๋อเต่า
นี่เอามาให้หนูหน่อย
มันก็เลอะหมดอีก
<laughs> ไกลๆบ้าง
เออมันมาไม่ทันกัน
อุ้ยโทโท
เทอร์เทิลเหรอ
โทโท
เทอร์เทิลเรากินได้ไหมนะ
โทโทหายใจ โทโทกระดองเขียวมาเลย พอยัง
ความฝันที่เป็นจริง
ฮะ
พอแล้ว